Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ มาพบกันอีกในคลิปนี้นะครับของวันอังคารที่2นะครับ ก็หวังว่าท่านจะถูกรางวัลที่1และถูกรางวัลใหญ่นะครับในเมื่อวานนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะมาพูดความคืบหน้านะครับของคดีนะครับนายหัวนะหรือเสี่ยหมาดนะครับ ที่หายไปเป็นเดือน ในที่สุดแล้วความจริงก็คือความจริงครับ ก็คือพบศพจนได้นะครับด้วยความระแคะระคายจาก เจ้อ้วนหรือภรรยาหลวงนะครับ ที่ไประบายกับทางญาตินะครับ ว่าเป็นคนสั่งนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนใจ แต่เปลี่ยนไม่ทันเพื่อให้คนชื่อชัย นำไปฆ่า นะครับนั่นคือเรื่องที่นำไปสู่การ สอบสวนนะครับจนไปพบนะครับ ร่างจริงๆนั่นคือมหาการฆาตกรรมเกิดขึ้น การสอบสวนจึงเกิดใหม่ คือเจ้อ้วนเมียหลวงเนี่ย แกจะมีบทบาทมีพิรุธเยอะ แรกๆคือไม่รู้เรื่องอย่างเดียวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับสื่อถามก็ไม่รู้ไม่รู้ดูสภาพฉันสิ ร่างกายฉันจะทำอะไรได้จะอุ้มใครได้ มันก็ทำให้ ทุกคนเห็นภาพ กายภาพของแกเนี่ย ก็ไม่น่าจะทำอะไรได้ในความคิดนะ แต่คือแกก็กลับไปกลับมา ต่อมาจนบอกว่าเป็นคนสั่งอยากพูดแล้วเนี่ยคือเป็นคนสั่งแหละสั่งให้อีกคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาไปฆ่าแต่เปลี่ยนใจแล้วก็ว่าติดต่อไม่ได้ ก็มีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้น และต่อมาคนที่มีชื่อชัยแล้วก็เพื่อนอีก3คนน่ะ ถูกเจ้อ้วนบอกว่าเป็นคนฆ่าระหว่างคนสั่งแต่เปลี่ยนใจ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคนที่นำไปฆ่าเนี่ย นะครับความผิดมันจะต่างกัน นะครับ ต่อมาฮะกลุ่มนายชัยกลับเข้ามา ให้ปากคำว่า เขา ไม่ได้ฆ่า แต่เจ้อ้วนเนี่ยโทรมาบอกแล้วก็เจอร่างของเสี่ยหมาดตายอยู่ในบ้านแล้ว ก็เป็นปัญหาอีกอ้าวอะไรกันแน่นะครับ เรียกว่ากลับกอกกลับไปกลับมาไม่รู้ใครเป็นใครเพื่อจะชิงให้ตัวเองเนี่ยมีความผิดน้อยที่สุด ถ้าแก๊งนั้นบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าเนี่ยก็แสดงว่าเป็นคนช่วยอำพรางศพเฉยๆก็หมายความว่าเจ้อ้วนเนี่ยเป็นคนฆ่าหรือใครฆ่า นะฮะ ดังนั้น ก็ใช้เวลาอีกสักพักนะครับ ในที่สุดจะอย่างไรก็แล้วแต่ครับตำรวจก็ออกหมายจับทั้งหมดเลย เจ้อ้วนก็ขณะที่กำลังจะไปจับจ่ายตลาดนะครับก็มีตำรวจโทรมาบอกว่าให้มาเซ็นนี้หน่อย พอไปถึงตำรวจก็อ่านหมายจับเลยนะครับอ่านหมายจับเลย นะฮะ เป็นผู้จ้างวานให้ผู้อื่น นะทำการฆ่าด้วยการไตร่ตรองไว้ก่อน นะข้อนี้ก็ถือว่าหนักเลยทีเดียว ข้อต่อมาก็เกี่ยวข้องกับ การช่วยอำพรางศพแล้วก็ ข่มขืนใจผู้อื่นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็นึกภาพได้ครับก็คือ นะครับ อุ้มนะครับกักขังหน่วงเหนี่ยว ทำให้ตายฆ่าทำให้ตายก็อำพรางศพแล้วก็อำพรางคดีก็คือถ้าจะเป็นอย่างนี้แล้วก็อาจจะถึงประหารชีวิตก็ได้นะครับ ก็ดูว่าแต่ละคนจะเป็นไงได้ข่าวว่าในทีมงานบางคนก็ ปฏิเสธ นะครับก็คงจะหนีกันแหละครับนะก็คงอยู่เรื่องราวก็คงอยู่กับคนกลุ่มนี้แหละครับ ว่าใครจะพูดอะไร พูดทั้งหมดหรือยัง พูดเพื่อให้ตัวเองดูเบาลงหรือเปล่า นะครับและในที่สุดแล้วก็ชัดเจนถูกจับได้คำพูดของเจ๊อ้วนนี่สิฟังแล้วก็แปลกใจนะครับเพราะเขาบอกว่าไม่ติดใจหรือว่าไม่กลัวหรอกติดคุกเพราะว่าในคุกมีเพื่อนเยอะ เหมือนจะบอกว่าเขาอยู่ทุกวันนี้ ก็คืออยู่แบบเงาๆไม่มีเพื่อน นะครับและที่แปลกอีกอย่างหนึ่งนะในสภาพของความสัมพันธ์เนาะนะครับรู้สึกว่าญาติของเสี่ยหมาดเนี่ย ญาติของเสี่ยหมาด หลานๆของเสี่ยหมาดกับรักคนที่สั่งฆ่าเสี่ยหมาดครับ หรือว่าจะช่วยในการประคับประคองพาเดินอยู่ด้วยกัน แต่กลายเป็นว่าเหมือนทุกคนเนี่ย มาชื่นชอบคนที่สั่งฆ่าเสี่ยหมาดของตัวเอง เท่าที่ดูนะครับ หรือว่ามาช่วยนะครับในการเพราะว่าเห็นว่าเจ๊อ้วนเขา เดินไม่ไหวหรือเปล่า ก็เลยมาดูแลเป็นพิเศษก็เลยผูกพันกัน นะครับ โดยมากถ้าเราเจออย่างเงี้ย คนสั่งฆ่าคนของตัวเองเนี่ย ก็ต้องโกรธใช่ไหมแต่ตรงนี้กลายเป็นว่าญาติของเขาเหล่านั้นกับ ช่วยประคับประคองช่วยพาไปนั่นไปนี่หลานๆของเสี่ยหมาด นะก็มากอด นะมากอดนะเจ๊อ้วนนะครับล่ำไห้กัน เมื่อตอนถูกจับ นะครับ ดังนั้นทั้งนั้นทั้งนี้ก็ ข้อหานี้ก็หนักอยู่แล้วครับ คืออาจจะติดคุกยาวตลอดชีวิต นะครับ ส่วนทีมงานนะฮะที่มาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าเลยแค่ช่วยอำพรางศพ เพราะว่ามาเจอ เสี่ยหมาดตายแล้ว อยู่ที่บ้าน อันนี้ก็ค่อยไปว่ากันในพนักงานสอบสวนว่าจะ ทำสำนวนแล้วก็ออกมาอย่างไร นะครับแล้วก็ศาลก็จะเป็นคนนะครับ ตัดสินหรือนะครับพิจารณาโทษต่อไปนะครับว่าใครเป็นอะไรยังสับสนในตรงนี้อยู่นะครับยังสับสนตรงนี้อยู่นะครับ ระหว่างตายที่ไหน ใครจะโดนเยอะ ถ้าแก๊งนั้นบอกว่าแก๊งฆ่าหรือจะเป็นแค่แก๊งอำพรางศพ นะครับแล้วใครฆ่า เมื่อเจ้อ้วนบอกว่าไม่ได้ฆ่า ทางนู้นบอกว่าอยู่ที่บ้านศพอยู่ที่บ้านแล้วมาพาไปอันนี้คือสิ่งที่ยังสับสนวุ่นวายอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วกัน ก็ถูกหมายจับเรียบร้อยแล้วส่วนจะต่อสู้ในชั้นศาลอย่างไรหรือไม่ นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนภรรยาคนหนึ่งนะชื่อเอใช่ไหมฮะ แกกับ หวาดกลัวอยู่นะครับถูกห้ามไม่ให้ไปงานศพ นะครับเพราะว่ามันมีเกี่ยวข้องกับมรดก30 ล้านหรือยังไง ตอนนี้แกก็ผวาอยู่นะครับว่ากลัวว่า เจ๊อ้วน ในข่าวนะครับ อาจจะมีการสั่งเก็บนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็มีคนไปสัมภาษณ์นะครับ ภรรยาคนนั้นก็บอกว่า ก็คงจะ ใช้ชีวิตต่อไป อย่างไรก็พยายามทำให้ตัวเองอยู่อย่างไม่มีปัญหานั่นแหละครับนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องการติดตามข่าวนี้มา จำได้ใช่ไหมครับตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่บอกว่ามีเสี่ยหมาดหายเห็นแต่รถ ตามกล้องวงจรปิดไปนะฮะจนไปถึง นครพนมเหมือนจะเอารถไปขายต่อต่างประเทศแล้วก็ไปจอดทิ้งไว้มีการตาม จากนั้นก็สืบสาวราวเรื่องมามากมายใช้เวลานานทีเดียว นะครับ ที่รู้นี้มาจากคำพูดของคนรอบข้างนั่นแหละครับ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นปริศนาเยอะ นะครับก็ท้ายนี้ครับก็สิ้นสุดในการติดตามข่าวนี้แล้วเนาะนะครับก็ขอให้เสี่ยหมาดนะครับผู้ที่วายชนก็ ไปในภพภูมิที่นะต้องการนะครับส่วนทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของทางกฎหมายจะดำเนินการต่อไปนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามข่าวนี้นะครับก็เป็นคดีอาชญากรรมอีกคดีหนึ่งในหลายคดีอาชญากรรมครับที่ มันมีปมมันมีปริศนานะครับทำให้เราสนใจที่จะมาติดตามข่าวนี้นะครับดังนั้นคดี เสี่ยหมาดที่หายตัวไป แล้วพบศพอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่นะครับทำให้พวกเราต้องมาติดตาม นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามข่าวนี้แล้วก็มาชมช่องผมนะครับสวัสดีครับ